ผมหิวมาก ผมขอกินหน่อยได้ไหมอ่ะ
ฉันไม่ให้แกจะมากินของไหว้ฉันแบบนี้ไม่ได้
แกไปทำกับเขาแบบนั้นทำไมน้อง
ฉันเอามาไหว้เทวดาไม่ได้ให้คนสกปรกแบบนั้นกิน สาธุขอให้ลูกช้างถูกหวยรวยทรัพย์ลูกค้าเข้าร้านขายดีหมดทุกวันสาธุรวยรวยเฮงเฮง สาธุ วันนี้ลูกค้าเข้าร้านเยอะแน่ ไปชิวชิวชิวอย่ามายุ่งกับของไหว้ฉันนะ ไอหมาพวกนี้นี่หน้าน้ำร้อนราดมันจริงๆ เฮ้ย
ไปวางของไว้แบบนั้นหมามันหิวมันไม่รู้หรอกมันก็กินหมดแหละ
ฉันถึงได้ไล่มันไงไอหมาพวกนี้มันฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง
ก็หมาอะเนาะถ้ามันพูดได้มันคงขอแกกินแหละ
หนู วันนี้ร้านป้ามีหน่อไม้ด้วยนะสดสด
ก็ได้ค่ะ งั้นหนูเอาผัดหน่อไม้นะคะ
ได้จ้ะรอแป๊บหนึ่งนะ เห็นไหมพาไหว้ปุ๊บลูกค้าเข้าปั๊บแกเนี่ยไม่รู้จักหัดไหว้เทพเทวดาบ้าง
ฉันก็ตื่นมาตักบาตรทำบุญทุกวันนั่นแหละ
ป้าพาคะ หนูเอาพะโล้กลับบ้านที่หนึ่งค่ะ เป็นกับข้าวนะ
ได้จ้ะลูก
เฮ้ยไอ้บ้าแกทำอะไรอ่ะ โดนแน่โดนแน่ โดน
ป้าครับ ผมหิวมาก ผมขอกินหน่อยได้ไหมอ่ะ
ฉันไม่ให้แกจะมากินของไหว้ฉันแบบนี้ไม่ได้
ป้าครับ ผมหิวมาก ขอกินหน่อยนะ
โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมอี มาอีกทีฉันโดนแน่
แกไปทำกับเขาแบบนั้นทำไมน้อง
ทำไมอ่ะก็มันมากินของของฉันฉันก็ต้องไล่มันไปสิ
เขาก็ขอแกดีๆแกไม่น่าใจดำกับเขาเลย
ฉันไม่ให้ฉันเอามาไหว้เทวดาไม่ได้ให้คนสกปรกแบบนั้นกิน โอ้ ลูกค้ามันหายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยไอ้บ้านั่นเอาอีกแล้ว
สงสัยเขาจะหิวจริงๆแหละให้เขากินไปเถอะถือว่าทำบุญทำทานนะ
มันหลายครั้งแล้วนะช่วงนี้ฉันขายของไม่ดีเพราะไอ้คนบาปน่ะมากินของไหว้ฉันนี่เอง
มันไม่เกี่ยวหรอกแกก็โทษไปเรื่อย
หืมเข้าข้างมันจังเลยนะแกไม่เอามันไปเลี้ยงเลยล่ะ
ฉันเรียกทันที่ไหนล่ะเห็นไหมเขาวิ่งมาแล้วก็วิ่งจู๊ดไปเลยอ่ะ ราดข้าวทานนี่นะลูก
ค่ะป้าลดข้าวให้หนูนิดนึงนะป้าให้เยอะอ่ะหนูกินไม่หมด
ได้จ้ะหนูนั่งรอก่อนนะ
เสร็จฉันแหละ
นี่จ้ะ นุกป้าฝากร้านแป๊บนะลูก
ค่ะ
อืม นี่มันบูดแล้วนี่ ทำไมถึงกินล่ะดูไม่ออกเหรอ
ถึงบูดก็ต้องกินครับ ผมหิว
เดี๋ยวฉันเอาข้าวให้กินนะ ไปนั่งรอก่อน
นี่แกให้มันเข้าร้านมาทำไมฮะ
ก็เขาหิวจะเลยให้เขามากินข้าวที่ร้านฉัน
อีสกปรกให้มันเข้าร้านมาแบบนี้เดี๋ยวลูกค้าคนอื่นก็ไม่เข้าร้านหรอก
ป้าพาคะหนูเอาแกงเนื้อใส่ถุงกลับบ้านนะคะ
ได้จ้ะลูก
ค่ะ
เป็นอะไรอ่ะปวดท้องเหรอ
อยู่ดีๆก็ปวดครับป้า ปวดท้องมากเลย
ก็มันตะกากินของไหว้เองนี่ สมน้ำหน้า
แกนั่นแหละไปใส่ของบูดที่เขากินเขาก็เลยปวดท้องไง
อืม ฉันเปล่านะมันบ้าหรือไงหรือว่าของบูดมันก็ยังกิน
ก็เขาหิวเขาไม่มีทางเลือกเขาก็ต้องกินนะสิ
เฮ้องั้นจะมาโทษฉันไม่ได้นะฉันไม่ผิด
โหป้าแบบนี้มันเกินไปนะคะ
แกจงใจเอาของบูดใส่เพราะรู้ว่าเขาจะมากินไง
หือก็มันอยากโง่เองดีแค่ไหนแล้วที่ฉันไม่ใส่ยาเบื่อลงไปนั่นแหละ
ไหวไหม เดี๋ยวไปอาบน้ำกินยาที่บ้านป้านะลูก
ทนได้ครับ แล้วป้าไม่รังเกียจผมหรอครับ
ไม่หรอก งั้นมาทำงานกับป้าไหมล่ะ
จริงเหรอครับ ป้าจะให้งานผมจริงเหรอครับ
จ้า ป้าทำคนเดียวไม่ค่อยทันน่ะมาช่วยงานที่ร้านป้านี่แหละ
ขอบคุณครับป้า ผมจะไม่ลืมพระคุณเลย
ได้กายมาช่วยงานเบาแรงป้าได้เยอะเลยลูก
ครับป้า ขอบคุณป้านะครับ ที่เมตตาผม
ตัวเองยังเอาไม่รอดจะไปรับคนแปลกหน้ามาทำงานอีก
แล้วมันเดือดร้อนแกเหรอหน่องฉันรับมาฉันก็ดูแลเอง
ถ้ามันมาแอบขโมยของในร้านฉันล่ะขนาดของไหว้มันยังขโมยเลย
ก็ตอนนั้นผมหิว ผมขอดีๆ ป้าก็ไม่ให้นี่ครับ
แกมันคนบาปกินแม้กระทั่งของไหว้ ระวังเธอพาเอาคนบาปอย่างเงี้ยเข้ามาในร้านชีวิตแกมันจะตกต่ำ
ลอตเตอรี่ไหมครับพรุ่งนี้รวยนะครับลอตเตอรี่ไหม มีใครเอาลอตเตอรี่ไหมครับพรุ่งนี้รวยนะครับ
ทางนี้จ้า กายช่วยป้าเลือกหน่อยสิเอาเลขอะไรดี กายอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบแปดครับ
สองแปดมีไหมลูก
มีครับ
เอามาหน่อยสิหยิบสิลูกกาย
ประสาทซื้อหวยตามคนแบบนี้เนี่ยนะระวังจะซวย
นี่ครับ ขอบคุณครับ
ฉันถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว ถูกแล้ว
ดีใจด้วยนะน้อง
ฉันถูกสองตัว เออ โชคดีจังเป็นเพราะฉันไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้ฉันถูกหวยแล้วแกละพาสองแปดอะไรนั่นน่ะอับโชคแล้วสิ
ป้าพา ป้าพา ป้าพาดูสิ เราถูกรางวัลที่สอง
จริงเหรอดีใจจังเลยอ่ะ
โห ฉันดีใจด้วยนะป้า ป้าได้ตั้งสองแสนแน่
โห ป้ารวยแล้วอ่ะ แล้วป้าจะขายข้าวแกงอีกไหมอ่ะ
ขายสิได้เงินมาก็เอามาต่อยอดเดี๋ยวป้าแบ่งให้กายห้าหมื่นนะ
ไม่ต้องหรอกครับป้า มันเป็นโชคของป้านี่
ตั้งแต่รู้จักกับกายอ่ะป้าโชคดีตลอดเลยลูกค้าก็เยอะขายหมดทุกวันเลยแล้วเนี่ยยังมาถูกหวยอีก
กายนี่พาโชคลาภมาให้ป้าตลอดเลยนะ
มันก็แค่ลาภลอยแหละเงินถูกหวยใช้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมด
แหม ป้าก็ถูกหวยนี่ ถูกเลขท้ายสองตัว ได้ตั้งสองพัน คงใช้นานเลยเนาะ
มามามานุกวันนี้กินข้าวป้าเลี้ยงเอง
ได้เลยค่ะ นั่งกันเถอะกาย
ตัวนี้เลยนุก
เฮ้ย ทำไมลูกค้ามันหายไปไหนหมดวะเนี่ย
รู้ไหมร้านนั้นอ่ะ เคยเอาของบวชให้คนกินด้วยนะ
หรอ งั้นเราไปกินร้านนี้ดีกว่า
รับอะไรดีครับอร่อยทุกอย่างเลยนะ
นี่จ้ะเงินทอน
ขอบคุณค่ะ กายนี่คุยกับลูกค้าเก่งนะคะขยันด้วยถึงว่าลูกค้าเข้าร้านเยอะเลย
ใช่ตั้งแต่ได้กายมาช่วยงานน่ะป้าสบายขึ้นเยอะเลย
สุดยอดเลยค่ะป้าแบบนี้ป้าต้องขยายล็อกข้างๆแล้วมั้ง
ป้าว่าจะเปิดร้านเล็กๆให้กายอ่ะไว้นุกมาลองนะ
ได้สิคะงั้นหนูไปก่อนนะคะ
จ้ะ
บ๊ายบายกาย
บ๊ายบายนุก
วันนี้ขายหมดทุกหม้อเลยดีจังเลยนะกาย
ครับป้าขนาดฝนตกขนาดนี้เรายังขายดีเลย เออป้าพรุ่งนี้อย่าลืมข้าวกล่องสามสิบกล่องนะครับเราต้องไปส่งที่บริษัทด้วย
จ้างั้นเดี๋ยวป้าซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งไว้ไปส่งของกายขับได้นี่
ได้ครับป้าเดี๋ยวผมขับรถส่งอาหารได้เอง
โอ๊ยอะไรวะขายของก็ไม่ได้ฝนยังมาตกอีกไอ้พวกเทพนี่ก็ให้กินทุกวันไม่ช่วยฉันบ้างเลยนะ
นี่แกจะไปโทษสิ่งที่มองไม่เห็นทำไมหน่อง
ก็พวกเทพมันไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่ไงฉันว่าแต่ของดีๆมันไม่ช่วยฉันเลยต่อไปฉันไม่ไหวแล้วไม่ได้เรื่อง
พอไม่ได้ดั่งใจก็ไปโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอเจอเรื่องไม่ดีก็ไปพูดจาลบหลู่
ฉันพูดจริงเทวดาอะไรวะใจดำจัง
คิดดีๆนะว่าที่แกโชคร้ายอ่ะเพราะอะไรจะโทษทุกอย่างเลยเหรอโทษแม้กระทั่งสิ่งที่แกกราบไหว้ทุกวันเนี่ยนะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเขาคงไม่หวงของเส้นให้กับคนที่ยากลำบากหรอก ถ้ามีเทพใจดำแบบนั้นเขาคงไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ไม่ต้องมาว่าฉันเลยนะช่วงนี้แกขาขึ้นนี่แต่อีกไม่นานหรอกร้านแกคงเจ๊งเพราะมีตัวซวยแบบนี้
มันเป็นเพราะแกมากกว่าชีวิตแกถึงตกต่ำแกมันใจแคบไม่เคยมีน้ำใจกับใครเลย ถ้าแกยังมีนิสัยแบบนี้จะบูชาเทพกี่องค์ชีวิตแกก็ไม่เจริญขึ้นหรอก ไปกายกลับบ้านกัน
แหมขยายกิจการซะด้วย
เป็นเพราะป้าพาเขาเปิดร้านให้กายอ่ะ
ป้าพารวยแล้วนี่รับลูกน้องอีกสักคนไหมคะหนูขอเงินเดือนเยอะๆแบบกายนะ แล้วนี่ป้าหน่องเขาจะไม่ขายของอีกแล้วใช่ไหมคะ
เขาเซ้งร้านไปแล้วแหละบอกว่าขายไปก็ไม่ได้เงินนี่ป้าก็ดูดูอยู่นะเผื่อจะขยายไปถึงตรงนั้น
แค่นี้ก็นับเงินไม่ไหวแล้วมั้งป้า แต่ผมก็ขอบคุณป้านะครับที่ให้โอกาสผม
กายก็เหมือนลูกชายป้าคนหนึ่งป้าขอบใจกายมากนะที่ช่วยเหลือป้าอย่างซื่อสัตย์มาตลอด
เฮ้ย หวยก็ไม่ถูกร้านก็เจ๊งรู้อย่างนี้รับไอ้กายมาดีกว่าใครจะไปรู้มันเป็นตัวนำโชค
เอาปูปลาร้าครกนึง
ได้ครับ